สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปล แมวเหมียวลองแปลค่ะ ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ เจ้าผลักข้าล้ม เพราะป้องกันตัวเอง ข้าไม่โทษเจ้าหรอกนะ ฮะ แต่เจ้าไม่ควรทำร้ายเจ้าใบ้นั่น โดยการโยนความผิดให้เขา ข้าขอโทษเจ้าค่ะน้าหญิง ตอนนั้นข้ากลัวมาก งั้นของเจ้าเด็กใบ้นั่น ต่อไปข้าจะทำแทนเองเจ้าค่ะ ท่านได้โปรดอย่าบอกเรื่องนี้กับท่านย่าเลยนะเจ้าค่ะ มันต้องอย่างนี้สิ ข้ารู้แล้ว เจ้ารีบลุกขึ้นมาเถอะ ท่านพ่อท่านแม่ ข้าอิ่มแล้วเจ้าค่ะ หากท่านทั้งสองรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้ามีเรื่องสำคัญจะแจ้งแก่พวกท่านเจ้าค่ะ ได้สิ ตาเท่า ทำไมข้ารู้สึกเหมือนว่า เป่าเอ๋อดูจะแตกต่างจากเมื่อก่อนเลยนะ เป่าเอ๋อเจ้าดูจริงจังยิ่งนัก เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ท่านพ่อท่านแม่ ข้ามีข่าวดีจะแจ้งพวกท่านเจ้าค่ะ ไม่ต้องกลัวไปนะเจ้าค่ะ ท่านทั้งสอง ดูนี่สิเจ้าค่ะ ไอ้ยา สิ่งนี้คืออะไรหรือ <laughs> ท่านพ่อท่านแม่ ไม่ต้องกลัวไปนะเจ้าค่ะ นี่คือวังเซียนที่ท่านเซียนมอบแก่ข้าเจ้าค่ะ หอ วังเซียนอย่างนั้นหรอ อันที่จริงแล้วมันก็คือกล่องดนตรีราคาถูกที่ซื้อด้วยค่าบุญกุศล5 แต้ม ซึ่งระบบหน้าเลือดเป็นอย่างมาก แฮมตอนที่ข้าหกล้มศีรษะกระแทกพื้นสลบสลายไปนั้นข้าฝันเห็นท่านเซียนเจ้าค่ะ ท่านเซียนกล่าวไว้ว่าเดิมทีข้าเป็นบุตรของนางแต่เพราะทำความผิดก็เลยถูกลงโทษให้มาอยู่ในโลกมนุษย์และเหตุผลที่ใบหน้าของข้าพังเช่นนี้ก็เพราะเป็นบทลงโทษจากท่านเซียนเจ้าค่ะหากว่าข้ายังทำชั่วอีกแล้วก็ จะไม่ได้ตายดี เว้นแต่ว่าข้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและทำความดีเพื่อชดใช้ความผิดเมื่อข้าบุญกุศลข้าเต็มข้าก็จะได้กลายเป็นเซียนเจ้าค่ะ ซึ่งวังเซียนนี่ก็เป็นของกำนันที่ทางวังมอบแก่ข้า สมบัติชิ้นนี้ดูไม่เหมือนสิ่งของที่อยู่บนโลกมนุษย์ หรือว่าจะเป็นเวทมนต์ของท่านเซียนจริงๆหาข้าว่าแล้วเฉียวข้ารู้อยู่แล้วว่าเป่าเอ๋อของพวกเราเป็นผู้มีบุญมาเกิดตาเฒ่าเอ้ยตระกูลของพวกเรามีเซียนมาจุติแล้วนะ เดิมทีข้าคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นแต่หลังจากที่ข้านำยาไปให้เจ้าใบอาการปวดหัวของข้าก็หายทันทีเลยเจ้าค่ะท่านพ่อท่านแม่เมื่อก่อนข้าทำเรื่องไม่ดีมามากเลยใช่ไหมเจ้าคะ หอเรื่องนี้ เจ้าใบนั่นเจ้าก็แค่ด่าทอทุบตีไม่กี่ครั้งไม่ต้องการเอาชีวิตมันสักกันหน่อยไม่น่าจะนับเป็นเรื่องเลวร้ายนักหรอก นอกจากนี้ถ้าตอนนั้นเป่าเอ๋อไม่เก็บมันมามันก็คงจะตายบนเขาจี้เย่านั่นแล้วล่ะ หอ พอพูดถึงเรื่องนี้เขาจีเย่าเคยมีตำนานเกี่ยวกับการบรรลุเซียนมิใช่หรือ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเป่าเอ๋อของพวกเรา หอ ใช่แล้วมีความเป็นไปได้ ท่านพ่อท่านแม่ท่านเซียนกำชับข้าว่าเรื่องนี้ถือเป็นความลับยิ่งใหญ่ห้ามบอกผู้อื่นด้วยเด็ดขาดเจ้าค่ะ ใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึงเรื่องดีๆเช่นนี้ไม่ควรบอกให้คนนอกรับรู้เพราะมิอาจรู้ได้ว่าพวกนั้นจะวางกลอุบายอะไร การเปลี่ยนแปลงนิสัยกระทันหันของร่างนี้ก็นับว่าเราต้มตุ๋นจนท่านทั้งสองเชื่อใจสนิทแล้วสินะ <laughs> ตู้ ATM ค่าบุญเคลื่อนที่จ๋าฉันมาแล้วนะ เจ้าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นจนกว่าบาดแผลของเจ้าจะหายนะส่วนอาหารก็จะมีคนยกมาให้เจ้าเอง หลังจากที่ใส่ยาแล้วจำไว้นะว่าอย่าให้บาดแผลถูกน้ำแล้วเจ้าก็ต้องพักผ่อนให้มากๆด้วยนะ <laughs> เอ๊ะนี่คืออะไรหรือฮะ ฟึบ ป้าบ <laughs> เอ๊ะจะเป็นอะไรนะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะและอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ